ใช่ค่ะแล้วตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่
บ่อตกปลา
ที่ไหนวะ <laughs> บ่อตกปลาแม่
แถวแถวแม่กองแม่กอง
แม่กรองนะคะ
เป็นบ่อเลี้ยงปลา
โอเค แม่กลองกระเดื่องก็มา เดี๋ยววันนี้เราจะได้ปลากระพงไซส์สามโลขึ้น
อืม ใช่
อันอันนี้ไม่ใช่สามโลละ
อันนี้ใหญ่เกินไปนะ
อันนี้น่าจะแบบอ่าเด็กเด็กประมาณสองขวบแล้ว
สี่ห้าโลไปแล้ว
<laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเราจะได้หรือไม่ได้
ต้องกิน
ไปค่ะ ตามพลอยมา
รู้ใส่รองเท้าอะไรมาครับเนี่ย
โอเคค่ะ อ่ารองเท้านี้ไปซื้อที่ตลาดนัดหน้าบ้านนะคะน่าจะเป็นอ่ารองเท้าก๊อปปี้ของ
อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่ เฮ้ยมันกินมามันกัดมันกัดมันกัด
ใช่ครับใช้สามโลไปร้อยตัว
อืม
เที่ยงถ้ากินดีๆเที่ยงก็กลับแล้ว พี่ตกปลาแล้วผมชอบ
ไม่บอกว่าครึ่งชั่วโมงอ่ะ
นี่จะสิบโมงแล้วได้สองตัวเองนะ
เอ้ยเมื่อกี้มันกัด
เหลือแค่เก้าสิบแปดตัว
เดี๋ยวมาดูครับพี่พลอยกับพี่ภูมิใครจะได้ก่อนกันนะครับ
เฮ้ย
เออปลาเกมก็มา
พอสร้างมาตรฐานอย่างนี้แล้ว เราจะแพ้ไม่ได้ละ
ใช่ครับพี่
มีกัดบ้างนิดหน่อย มดค่ะ
เหมือนพี่พลอยโดนแต่มันจะไกลมาก เดี๋ยว
ได้เลย
โอ้ my god
โอ้
นี่ฝีมือใครครับพี่ชิว
พี่พลอยสิ
เป็นไปได้ยังไง
อ้าวทำไมอ่ะ
เฮ้
โอ้ รอดแล้วรอดแล้วไปแล้วนะคะ
ดูปลาพี่พลอยน้ำหนักถึงสามกิโลไหมที่นี่เอาขั้นต่ำเขาจะเก็บปลาสามกิโลขึ้นไป
โอ้
อืมเป็นไงบ้าง เท่าไหร่นะเท่าไหร่กี่กิโล
สิบกิโลไม่ใช่
สามจุดสองครับพี่
อุ้ย
สามเป๊ะสามหนึ่ง
โอ้ ย
สามโลหนึ่งสามโลสองประมาณนี้
เย้
ตัวนี้ได้ไปต่อนะ
ไปต่อแล้วครับพี่พลอย
ได้ได้ไปลงเชือกต่อ
ไปไปต่อค่ะไปต่อ ขอสามตัววันนี้
นี่
นี่นี่มาดูผลงานของพี่พลอย
โอ
โอ้
ขอ้งพี่พลอย
อุ้ย ดีเจภูมิยังไม่ได้เลยครับพี่
เยี่ยมไป เยี่ยมไปเลยโอ้เขาไม่บอก
พี่พลอยพี่พลอยลองถามพี่ภูมิได้หรือยังอะครับ ต้องต้องให้ต้องให้พี่พลอยสอนไหม
ไม่ไม่ไม่น่าต้องถามอะไรมากอ่ะ
นี่
ไม่ต้องคุยอะไรกันเยอะ โอ้เหนื่อย
แล้วครับ
ใจเย็นพี่พลอยโอ้โหใจเย็นใจเย็น
ไอ้ยัยค่ะ
โอ้โห
มันหนักไงมันหนักไง
พี่ภูมิครับ เสร็จแล้วรอบ
โอเค
เออ
ตัวที่สองค่ะ
เอาอีกแล้วโอ้โหตอนนี้
เออ โอ้ตัวนี้ถึงสามโลไหมเนี่ย
อย่างฮอตอย่างฮอต
เออไม่น่าถึงอ่ะ แต่ไซส์กำลังดี ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยข้อมือ
ไม่ถึง
เออไม่น่าเสียหรอก
กูเก็บไว้กินนะ
ได้เลย
ตึงมาก
เดี๋ยวตัวไปเก็บไซส์ไว้ถึง
ตะกี้ตะกี้ไซส์ประมาณเท่าไหร่
พี่พลอยก็มา
baby ไม่นับ baby ไม่นับ
ไม่นับเหรอพี่
ปล่อย อันนี้ไซส์กำลังกินค่ะแต่ว่าเราจะปล่อยเขาโต
อ่า
ไปโตกัน
ใช้จานใช้จาน
นี่นะคะเดี๋ยว เราจะเอาตัวใหญ่หนึ่งตัว ส่งไปฝาง หาพี่แสนซีกับคุณพ่อแล้วดูว่าพี่แสนกับคุณพ่อจะเอาไปทำเป็นเมนูอะไร
ที่หนึ่งสองหนึ่ง ดูตัว
นี่
เก้า
รอดูกัน
ตัวไหนของพี่พลอยครับ
เก้าครึ่ง
สิบเก้าสี่ครับ
อ่า มัน
เก้าสี่
ก็
ตาม
เก้าสี่
ทุกตัวแหละค่ะ
ก็ก็หน้าตามันประมาณนั้นปะ
เอ้ย
เยอะเยอะมีในนั้นอีกเยอะเพราะว่ามันเป็นตัวที่มีไซส์
เป็น
นี
สิบเก้า
่